เอาหยัง
กล่องบ่ได้กด โอ้ย
บ่กดเสร็จจะหำกันเถอะ
ทายอย่างดี เปิดพุ่นน่ะพี่น้องลุงเสือได้ปลาลูกคอกนะเอาใส่ถุงแม่ เอาไปให้ย่าพาหมกว่าซั่น ผู้เฒ่ามักหมก ปลาลงลีเด้อพี่น้องนี่ ลุงเสือเฮ็ดลีนั่นเด้ได้อยู่หั่นเข็มเอาไปทิ้งใส่แล้วเข็มนะ
ก็อยู่นี่ดิ
อย่าว่าเด้อเล่มละแปดบาทพุ่นเด้อน่ะ
โอ้ ย
คือสิสอนหลายอันแถมบ่เต้นเด้อ
อยู่ช่องบ่ต้องอึด
ว่าแม่นปลาใหญ่
โอ้เอาไว้มันหกกระสอบ
ให้ย่าพาหมกพี่น้อง โอ้ผู้เฒ่าหมกก็อิ่มหมดแล้ว
เอามาขวดลง
ยังสิมีขวดใช่ เบิดละ
ถึงดิ
กระทังสีอุบาททางน้อยๆไปกับโบ
เอ๊ะ เป็น ยังไงเนาะ
เดี๋ยวก็ว่าเลย
เอาเอา
เบิดแล้ว ใครก็ไปสอนไปสอนเพื่อสิได้ น้ำแล้ว โอ้ยน้ำถังหนึ่งบ่ได้พอมันอาบได้ ฮะ ว่าอยู่
บ่นะบ่มีดอกอยู่นี่นั่น
เด้รถมันโทรถามเราก็รู้ ให้ บ่ มีแต่ไอ้รถเนี่ย โอ้รถน้ำแข็งเหยียบนัง เสียงรถดังอิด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 นะคะก็ เอาปลาลงไปให้ย่าหมกนะคะ ย่าก็คงจะอยู่บ้านเนาะวันนี้ก็เป็นวันห่อข้าวต้มนะคะ ป้าสาไม่ห่อนะคะ รอบนี้เนาะซื้อเอานะคะซื้อไปใส่บาตรเอานะคะ เพราะว่าห่อก็ห่อเยอะก็ไม่ ไปใส่บาตรแล้วก็ไม่ค่อยจะมีคนกินนะคะ เพราะว่าใครก็ห่อนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ซื้อเอาที่ตลาดนะคะ มาใส่บาตรก็พอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกห่อข้าวสากนะคะ รอบก่อนห่อข้าวประดับดินนะคะข้าว เดือนห่อ รอบตามไม่ได้ห่อเพราะว่าเดือนก็ห่อไปแล้วเนาะ เราก็ทำปี สาก็จะไปที่วัดนะคะ ซื้อทั่วดินน้ำไผ่อะ
อืม
ซื้อทั่วน้ำทั่วดินน้ำไผ่
อันนี้น้ำไม่ให้แก้ว
บ่
บ่ได้ต้มเบิด
โอ้ หน่วยใหญ่
เออ
มันบ่แม่นใหญ่แบบนั้นนะ
เต็มดี
ปลาลูกคอก แก้วพญาเงียมน่ะบ่
โอ้ เออแล้วมาให้เมื่อคืน
บ่เออบ่ได้
สี่สิบบาท
บ่ได้ซื้อน้ำลาวนะ
เออ อีหลากระซื้อน้ำมีคำผ่านดิ
คือต้มหลายแท้
แต่ว่าสิ แกสกาย อันนี้
อืมแบบนี้มันจังเต็ม
ห้องคำผ่าอันอันนี้ห้องมีแก้ว แกเฮ็ดข้าวต้ม
ปลา
อันนี้
ลูกคอก
ก็จะได้อู้
มันลงดี
เอาเกาหลีหมอ กูเหลาเนี่ยเกาเหลา
<laughs> เกาหลี <laughs>
อืมคือมาไหวทางนี้เจ้า
อืมมาโลด
มันบ่มีตา
เออปลาคอน้อย เฮ็ดดีอยู่หน้าโน่น
โอ้ยมันห่อนเด้
ลงซ้ำนี่ล่ะ
นึกว่าตาขาเข้ากันแล้วโอ้ย
<laughs> บ่อึดแต่เวียก
ไปอันนั้นพุ่น บ่ได้
โอ้
ธรรมศาสตร์
ทำหอมหน่วยไง
ก็ขายดีอยู่เด้
มันก็ได้ขายแล้ว
มาบ่คู่
อืม
กัน
โลละเก้าบาทบ่
เฮ็ดถุงละสิบสี่หน่วย ห้าหน่วย
<laughs>
ตั้งอันก็สาม
ว่ามันถุงละเก้า
เออเอาไปให้ยายแดงให้ บ้านนี้ไผสิไป ไปกับไผ
สั่งข้าวเม่านะห้าสิบบาทถามยายโอ้ยายสิห่อข้าวต้มบ่เจ้าสิห่อข้าวต้มติ
เออมาเจ๊กับต้มพัดเลยอ่ะ
อืม
แล้วอันกินดีนั่นล่ะ
<laughs> เออมีผู้กินใครอยู่ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกซื้อมาใส่บาตรเอาว่าเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวนี้ <laughs> เออตำเผ็ดก็กินหาหมวกใส่ก่อนฮ้อนหัวหมวกอยู่ข้างในบ่ปิดประตูว่าหมาสิกินข้าวเหมามันว่าฟางสิแกะได้สิไปทางไปบาทตัวนี้ <laughs> ไปกรุงเทพอีกบ่ ถ้ามาสมัครเฮ็ดโรงน้ำนำเขาสิ
ฮะ
ถ้ามาสมัครเฮ็ดโรงน้ำนำเขาสิ
โรงน้ำอยู่ไส
นี่เด้
ฮะ
นี่เด้ จากเขารับจากคนดอกว่า ของแม่บักอันยังบักดุกบักอันนั้นน่ะ มันรุ่นเดียว
ฮะ
เอาแท้นี่เดือนเบิดแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ เดือนตุลาต้นเดือนตุลาก็ได้เกี่ยวอะไรมันเหลืองแหละ ได้ มื้อนี้บ่มีทั่วดิน
ฮะ อาจารย์
แปะปั๊มนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเราไปนอนได้เลยล่ะผม
ก็มากับบิ๊กนะคะ ขับรถใหญ่บ่เป็นก็ต้องมามอเตอร์ไซค์นะคะ ไปต่อนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ